จริงดิมดดำหลุดเบลล่าเตรียมลาช่องสมสุดท้ายได้คำตอบสุดฟาดยังเป็นหนึ่งในประเด็นเมามอยที่ถูกจับตามองกันไม่จบสำหรับเรื่องข่าวลือที่ว่ากำลังจะมีนางเอกตัวทอ้อบช่องน้อยสีรายหนึ่งไม่ต่อสัญญาต้นสังกัดผันตัวเป็นนักแสดงอิสระพร้อมคำใบ้ขยี้ต่อมความเผือกมาเต็นเตนดังนี้ 1. น,นางเอกสร้างปรากฏการณ์เรตติ้งสูงยุคทีวีดิจิทัล 2. อ,อยู่ในวงการไม่ต่ำกว่า10ปีเล่นละครมาไม่ต่ำกว่าสิบเรื่อง 3. กวาดรางวัลนศอดอนำหญิงมาแล้วหลายเวที 4. เคยติดท็อปห้หญิงสาวที่มีใบหน้าสวยเป็นเอกลักษณ์เหมาะสมกับวงการแฟชั่นฝั่งเอเชีย 5. ช่องน้อยสี 6. ไม่โสดแต่ยังไม่แต่งงานใครเอ่ยเยยโดยหลังมีข่าวออกไปหลายคนแห่ชี้เป้าเข้าใส่สาวเต้วนัทพรจนเจ้าตัวรวมทั้งผู้บริหาร ต้องออกมาชี้แจงยืนยันว่าแต้วยังอยู่ช่องสามไม่ไปไหนต่อมาพิธีกรคนดังมดดำคชาพาเจ้าของฉายามดดำรู้โลกรู้โล่องออกมาในรายการข่าวใส่ไขว่าอาจจะเป็นเบลล่ารานีเพราะเห็นผู้จัดการเบลล่าไปเดินอยู่ที่ตึกตึกหนึ่งและแน่นอนว่ากลายเป็นประเด็นทันทีทำเอาแฟนๆต้องงัดหลักฐานบทสัมภาษณ์ของเบลล่าขึ้นมาโต้แทนว่าเรื่องนี้ไม่จริงแน่นอน เพราะไม่กี่วันก่อนเบลล่าเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปว่าเซ็นสัญญาต่อกับวิกสามไปเรื่อยๆและน่าจะอยู่อีกนานไม่คิดไปไหนยังไม่ไปไหนจะอยู่กับช่องสามตลอดไปสัญญาเหลือกี่ปีเบลไม่แน่ใจคือเซ็นต่อเลยเรื่อยๆไม่หนีไปไหนเบลรู้สึกว่าช่องสามเป็นบ้านของเบลเป็นครอบครัวไม่ต้องยื้อเพราะว่าเบลไม่ไปเบลรักช่องสามมากด้วยค่ะอาจจบข่าว